สวัสดีครับ Leicester City Fan สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะบอกว่า Road to Premier League กลับสู่ Premier League ไปด้วยกันนะฮะ ก็ ใช้คำว่ากลับไปอยู่ในที่ที่พวกเราควรจะเป็นที่ที่พวกเราควรจะอยู่นะครับ หลาย ๆ สื่อเมืองผู้ดีนะครับ แล้วก็โค้ชแชมเปี้ยนชิพแทบจะทุกคนทั้งลีก บอกว่านี่คือ ทีมพรีเมียร์ลีกในคราบแชมเปี้ยนชิพครับ ก็เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับที่ประเทศเวลส์สวอนซีนะครับก็เปิด swansea.com Stadium นะครับรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ก็ผลปรากฏว่าสวอนซีนำก่อนด้วยนะครับ 1-0 จากทางด้านของแมตต์กรีมส์แต่สุดท้ายนะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็รัว 3 ลูกรวดนะครับจากยันนิกเวสการ์ดนะครับอับดูฟาตาวู อิซากู แล้วก็นาโช เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับ ผลการแข่งขันก็เป็นใจเปรสตันก็เสมอมิลวอลไป นั่นทำให้ตอนนี้ฮะ เลสเตอร์ซิตี้พวกเราครับ อันดับห่างจากอันดับ 3 เนี่ย 11 คะแนน ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่ต้องไปเพลย์ออฟในการเลื่อนชั้นครับ และตอนนี้ยังห่างจากอิปสวิชอยู่ 5 คะแนนทีมอันดับที่ 2 นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันกลับสู่พรีเมียร์ลีกไปด้วยกันครับ Fox Never Quit ครับ พลัง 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ